ยังเอาอยู่
เออ
เดี๋ยวเขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ลึกข่าวเดิม
ได้อยู่นะ ซึ่งวันนี้ผมอยากไป อ่าตอนนี้ที่ตัวท้ายวิดีโออยู่ท้ายกระโปรงอย่างเดียว ไล่ช็อตไปเลยไหม
ฮะ
ไล่ช็อตเป็นไหม
ไม่ก็ไม่เป็น
อ่าไม่เป็นโอเค
ไม่เป็น
เอาเครื่องมาดิเปิดดูเครื่องเปิดเครื่อง
ลงนั่นเลย
ลองมาดิ มาเลยมาเลยมาอย่าเร็วรอช้าใครอยู่มาก่อนจัดเลย
เลยก็ไปตรงไหนก็ไปที่คุยเถอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่งตัวนั้นนะ
ตรงนั้นมา
เออตรงนั้นตรงนั้นเอา เอาเรา หนักคุณคุยได้เราคุยได้นี่ คือวันนี้วันนี้ ถือว่าที่ผ่านผ่านมากันอย่างทำเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆ คือการ การเรียนเท่าไหร่ทำไม่เล่นทุกวันก็ยังไม่เป็น เพราะมันลืม
เออวิ่งจริง
มันต้องทำไปเรื่อยๆโพสไปเลยวันหนึ่ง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  โพสไปเรื่อยๆโพสประจำอย่างไรก็โพส ของผมวันนี้นะออกกำลังกายเดี๋ยวผมแชร์ความให้ก่อนเอาหมายว่าเช้าทำหาคลิป เสื้อตัวเดียว แต่ว่ามันพิสดาร มันได้ผล คนติดตอบรับมัน ผมว่าอย่างเสื้อตัวเดียวนี่เสื้อของผมตัวหนึ่งเนี่ยทำหาคลิป ถึงไอ้นี่มันโดนตกใจนี่มันโดนมาเป็นแสนคนเลย อืมประดานมันจะเป็นหมื่น นะกูเนี่ยอยากล้างเลยอ่ะ เอาเอาไปนี่ซึ่งที่นี่เอาตอนนี้ก็ เปิดไปที่เฟซบุ๊กเอา สองคนเรา ไปที่เฟซบุ๊กเลย อ่าไปที่เฟซบุ๊ก ถึงมันมีกำลังคิดอะไรอยู่ใช่ไหมเห็นไหม อ่า อ่าถึงขอเข้ามาในจองนี้สิ อ่ากดเข้าไปถึงข้างล่างไปหาที่วิดีโอถ่ายทอดสด
โอ้
อ่ากดเข้าไปเลยกันนั่นวิดีโอทอดสด กดเข้าไป กดอะไรไหม
มันเลย
ถึงมันมีเขียนว่าแตะเพื่อพิมพ์คำอธิบาย นั้น เห็นไหมเขาบอก นี่นี่มีทุกคน
นี่อันนี้นี่นี่
มี นี่นี่มากลางตรงนี้ก่อนนี่นี่กลางมันอยู่ตอนนี้ อ๋อนั่นเพิ่งเปิดเลย โอเคได้ไหม
ได้อย่างไร
อ่าโอเคถึงที่นี่นี่ตรงนี้
เหมือนกัน
นี่มาเตะตรงนี้ เตะเพื่อเพิ่มคำอธิบาย
เตไปยังนี่เนี่ยตัวนี้เตไปยัง เตก็เตะเตะเพื่อคำอธิบาย
อ่า
นะ
ที่ลืมได้สอดรถไปสองก่อน
อันบนนี่อันบน
อ่าเตะเสร็จ พอเตะเสร็จตัวนั้นคือขึ้นมาปะนี่
ใช่
พิมพ์อ่า ไลฟ์สดเขียนมาเลย
โพสต์เดียว
เขียนว่าไลฟ์สด อ่าไลฟ์สด
อันนี้โพสต์ในเฟซบุ๊ก
ใช้คำว่าไลฟ์อ่า พิมพ์เลยพิมพ์เลย เออหาเลขก่อนใช่ไหมเออหากันหากัน
ไล่เวียนหัวไม่เจได้
เราอยากขึ้น
ได้เลยก็
พอขึ้นจะบัวแล้วก่อน
มาแน่พอว่าถ้าว่าไม่ได้เลย
อ่าไม่ไม่บอกแค่ ไลฟ์สดเลยใช่ไหม อ่าถึงตั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรก่อนเดี๋ยวให้ปลอมของก่อน อ่าพิมพ์เข้ามาไลฟ์สดไปเลย อย่าเพิ่งกดก็เลย อ่าโอเคเอา เห็นว่าอะไรสัก
นี่เขาต้องเลยเขียนออกเขียนก่อนเนาะ
เขียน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 เดี๋ยวมันขึ้นมาอยู่เองตัวเดียว นั่นมานี่นี่เขียนนี่นะ ต่อไม่ไม่ใช่เธอลบเขียนอะไรนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรสักก่อนเอกนี่ก่อนเอกเพื่อก่อน
เที่ยวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดียว
อย่างนี้ไรสุดนี่
มาเดี๋ยวนี้ก่อนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก่อน
ไม่ได้ แต่
อ่านี่พิมพ์เลย ตัวเดี๋ยวมันไปขึ้นหน้าจอเอง เรียกก่อนเรียกก่อนลอง เอาไปเซ็ตไปเลยเขียนอะไร
เลยลบให้เราเนาะ
เงิน
ไม่ไล่ไม่ไล่ คนหลักเรื่องกัน
ในเรื่องอยาก
ฮะ
ไปไหนหรอแล้วไปเนี่ย
นอนนอหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องนู้นเนาะ
นะนอหนู กะลัน
อะไร
กะลันกะลันกะลัน นะโซดอสด
คุณก็มาเลย
เอาเลยสดถึงอันนี้เขียนว่าที่เรียบร้อย พอที่เรียบร้อยนี่ก็ตรงนี้ ก็ที่เรียบร้อยลูกพี่ อ่าเรียบร้อยแท้
นี่ไปได้ใช่ไหม
อ่าถึงอันนี้ก็
เริ่มเริ่มถ่ายทอด
อ่าเริ่มถ่ายทอดสดจะอธิบายก่อนตอนเดียวพอพอกดตรงนี้เสร็จ
อะไรสด
เล้งได้เลยตัวเดียวเล้งไปได้ชุ่งไปตรงนู้นชุ่งไปตรงนี้ อันนี้ก็เรียกอะไรสด
ไม่เลี้ยงเลี้ยงไปตัว
ไม่เบื่อชุ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คุยไปเนี่ยคุยไปเนี่ย เอาสักห้านาทีพอ ห้านาทีปกติไล่สดจะไล่ยาว เอากดกันนั่นสักคนจะกดถึงทื่อกลองเดี๋ยวเลย ตัวนี้เดี๋ยวเลยหันหน้าให้ตัวเองก่อน หา
หาตัวเองน่ะ
หาตัวเองก่อน เรียเราเอารับหน้าตัวมาหาตัวก่อน รับหน้าจอนั่นนั่นนั่นหมุนหมุนหมุน
โอเค
อ่าโอเค เอาถึงตอนนี้ก็กดมาเลยเริ่มถ่ายทอดอ่าโอเคกดเลย กดเลย เอากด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 
เดี๋ยวเล่นเลย
ตามตัวกดไปก่อนตามกดละ
วันนี้วันนั้นวันนี้มาบนกล้วย
เออ
บ้านน้องอาม
เออนั้นเลยเอา